ตั้งกล้องไว้แน่นอนอยู่พุ่นตัวนึง นี่ๆหอน เจ้ากินแล้ว ตอนแรกยังไป โอเคตอนแรกตอนแรก เออพอดีเลยเลิกเวียกตอนแรก ย่านว่าลูกค้าเขา
เขาก็มาเอิ้นเองเขาโทร
ก็ FC บอกให้แกล้งเจ้า สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อบ่าว khamseng เนาะอยู่ห้องพี่น้อง หอนเลยว่ะ ได้เปิดพัดลมแป๊บนึงพี่น้อง อ่ะ ก็คือมื้อนี้หัน khamseng เนาะ มีไอเดียเนาะมีคอนเทนต์พี่น้องก็คือสิ มาแกล้งน้องรัฐอีกพี่น้อง มี FC ขอมาว่าตอนนี้แน่เนาะ เฮ็ดแกล้ง ลองเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราล็อกห้องไว้เนาะ เราอยู่ห้องพี่น้อง ก็คือน้องรัฐเพิ่นหันน่ะ เพิ่นสิมักเข้ามาอยู่ในห้องเนาะเวลาอยู่ในห้างและลูกค้าบ่มีเพิ่นสิเข้ามาลิ้นโทรศัพท์อิหยังนี่นะเพิ่นมักแอบลิ้นโทรศัพท์ในห้องเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาห้องแล้วก็ล็อกปะพี่น้องเรามาอยู่ในห้องเนาะ สิแกล้งมื้อนี้ก็คือเนาะสิ แกล้งให้แบบว่ามีแอบคุยกับผู้สาวเนาะหรือว่ามีผู้สาวโทรมาหรือว่าแบบว่าเว้าแบบว่านัดกันกับผู้สาวกินข้าวกินน้ำอะนะแกล้งแบบว่า ผู้สาวโทรมาแล้วคุยกับผู้สาวเนาะแนวนั้นแนวนี้อิหยังอะนะให้น้องรัฐเพิ่นสิรู้สึกแนวใดเนาะแล้วก็ทดสอบไปในโตเลยพี่น้องว่าเพิ่นสิหึงสิหวงเราหรือบ่หั้นนะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ khamseng ก็ ไปไสบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าคาอยู่ร้านนะพี่น้อง เข้าร้านเนาะสิไปทางอื่นก็ไปบ่ได้เนาะก็เลยว่าคิดคอนเทนต์ว่าแกล้งน้องรัฐลองเบิ่งอยู่ในห้องเนาะว่า สิเป็นจั่งใดหั้นนะ FC ก็ ให้กำลังใจ khamseng แหน่เด้อพี่น้องเนาะว่าแกล้งครั้งนี้สิเป็นจั่งใดเนาะว่าเพิ่นสิเครียดว่าเพิ่นสิจับได้บ่เนาะถ้าเพิ่นจับบ่ได้เราก็บ่ต้องบอกเพิ่นเนาะว่าเราแกล้งเนาะเราก็สิแบบ เราสิแอบตั้งกล้องไว้พี่น้องเอากล้องหน่วยนี้เนาะตั้งไว้อยู่นี่เนาะแล้วก็เอาอีกหน่วยเนาะมาตั้งไว้ตั้งอยู่แจนั้นแจนี้ก็ได้เนาะ เอากล้องสองหน่วยซะพี่น้องส่วนในนี้เราสิ แกล้งโดยการนั้น เราก็ไปโหลดอันนี้มาเลยเนาะพี่น้อง โหลดเสียงมาพี่น้อง ขั้นตอนแรกพี่น้องเราก็สิเอาแบบว่าแชทคุยกับผู้สาวก่อนนะแชทกันก่อนเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ประมาณนี้พี่น้อง สเต็ปต่อไปก็คือแบบว่าเสียงโทรเข้ามาเลยพี่น้อง นี่เนาะ นี่เฮาก็สิประมาณนี้เนาะแล้วก็เฮ็ดคล้ายๆว่าฮับเนาะแล้วก็สิให้แบบโหลดเอาตัวเสียงมีเสียงผู้หญิงอะนะ เข้ามานำเนาะแบบว่าคุยกันอยู่ไสหยังกินข้าวแล้วบ่ออกไปหากินข้าวไปแถวนี้หยังนี่ประมาณนี้พี่น้อง แบบว่าผู้สาวโทรมานะเฮาคุยกับผู้สาวแล้วผู้สาวโทรมาเนาะ สิเฮ็ดแบบว่าแอบคุยนำแบบว่าถ้าน้องเพิ่นเข้ามาหั้นนะเฮาก็สิออกไปคุยข้างนอกเนาะว่าเพิ่นสิ เฮาตั้งกล้องเชื่องกล้องไว้หั้นนะว่าเพิ่นสิมาเบิ่งกิริยามาท่าทางเพิ่นว่าสิเป็นจั่งใดเนาะตอนเฮาออกไปคุยอยู่นอกหั้นนะเนาะ สิประมาณนี้พี่น้องมาเดี๋ยว คำแสงสิตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เอามุมใดวะ แป๊บนึงพี่น้อง ห้องก็สิหกในพี่น้องเนาะ เอาไว้ตั้งกล้องไว้มุมใดวะ เราต้องหาแนวมาบังไว้เนาะพี่น้องแล้วก็สิเอากล่องหน่วยนี้เนาะ ไว้แจ้นั่นเนาะส่องออกทางประตูเนาะพี่น้อง หน่วยนี้ก็สิส่องแบบว่าตอนนอนลิ้นอิหยังเนาะตอนเพิ่นเข้ามาหั้นนะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องตอนนี้คำแสงหาบ่อนตั้งกล้องก่อนเนาะเพราะว่ามัน จุดมันห้องเฮามันแคบนะพี่น้อง ก็เลยว่าพื้นที่มันอยากอันนี้เนาะย้านน้องเพิ่นจับได้เฮาต้องแบบให้เนียบพี่น้องซ่อนกล้องให้เนียบเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นสิเข้ามาก่อนเราต้องจัดเตรียม 15วิ เอาแหละพี่น้องตอนนี้ก็ อันนั้นเนาะตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อยู่พุ่นตัวหนึ่งเนาะอยู่นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวท่าน้องรัฐเพิ่นเข้ามาพี่น้อง ตั้งกล้องไว้แล้วเนาะอยู่พุ่นตัวหนึ่งเนาะอันนั้นมันเป็น เอากล่องกาแฟอัดปกไว้ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเข้ามาเนาะตอนใดบ่รู้พี่น้องรอไปก่อน
ไฮดราได้ใส่แขนเหล็กให้กับบัคกี้
ไผ ไผ
เฮ็ดแม่อีสัก อ้าวโอ้ แม่มา
เขามายัง
เขามานอนดิมันบ่มีแขก
ฮะ
บ่มีลูกค้าเขามา เลขออกจังวะ
เลขหยัง
เลขไทย
จะซื้อเลขไทย
เออ
มันละบ่ได้
40
40 40,000 40,000 บ่
ไอ้ หยัง แสง โอ้ยไม่อีหยังหอนบ่หอน
โอ้จับแม่ก็บ่ได้บ่
บ่มันหอน
เอายับไปฉันยับไป ยับไปอีกยับไปอีก
โอ้ย เกาดังฉันเลย
คือว่าผู้ขี่ เจ้าคือบ่เผาหน้าหา บ่
มันบ่มีคน ตาย ซื้อเลขบ่ถือ
จะซื้อเลขหยัง
เลขออกเต่า
มันวิกล่างเลขลาว
เอามันออก67
เอาเลขลาวมันออกเนี่ยมาเลย
27
17 67
โอ้ ยไปถึงเด็ก
เจ้าซื้อหยังจ้ะ
โอ้ยซื้อแบบ37
มันออกหยัง67
867
เอาขึ้นละ นี่ดิหอน
เออ ไผฮะ บ่
เฮ้ยเสร็จนะหมู
หมูคือบ่ฮับซั่นน่ะ
บ่อยากครับมันร้อนอากาศร้อน
เอามันเกี่ยวหยังกับหอ
อากาศมันร้อนมันครับ บ่คัก
ดีแด่
ฮัลโหล ฮะ เออ กินแล้ว เจ้าได้กินแล้วบ่ กินแล้วบางยาเนี่ยดิ กิน หยัง หากินข้าวกับหยัง
ตำ
กินข้าวกับตำ อืม เจ้ากินแล้ว อืม ตอนแรกที่ ตอนแรกยังไป โอเคตอนแรกตอนแรก เออพอดีเลยเลิกเวียกตอนแรก แค่ใส่ เออ
ไผ
หมู
หมู่ไสในไสมีหมู่อยู่เวียงบ่
เอ้า ก็มีแล้วเนาะหมูอยู่เวียง
ไผแหละ
<laughs> อยู่ไสก็มีทั้งหมดแล้วหมู
ชื่อหยัง บ่
ชื่อ หน่อย
น้อยไสชายหญิง
โอ้ผู้หญิงนี่หมู่เฮียนนำกันเข้าขึ้นมาลินอยู่เวียง
ในไส อ้อแอ้เด้อ
ຍັບໄປຕິເລີຍ ໄປຕິເລີຍ ຮ້ອນ.
โอ้ แซดเย็บแซดเย็บเนาะ ไปเด้
ອີຫຍັງ?
ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້
ໂອ້ຍ ແຊັດນຳໝູ່
ໃສໝູ່
ໝູ່ຊວນໄປກິນເຂົ້າ.
ໃສ? ເອົາມາ.
ໝູ່ ແຊັດນຳໝູ່ກ່ອນ ມາເດ້.
ໝູ່ໃສອີກ?
ນີ້ໝູ່ນີ້ ໝູ່ມາຮຽນຢູ່
ໝູ່ໃນໃສ?
ຮຽນນຳກັນຢູ່
ຢູ່ບ້ານໃດ?
ຢູ່ທາງວາປີ ເຮົາມາຮຽນຢູ່ນີ້ນະ ຢູ່ເມືອງນ້ອຍ.
ໃນໃສຊິມີໂຮງຮຽນຢູ່ເມືອງນ້ອຍ?
ຮະ ເລີຍເມືອງນ້ອຍໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ຊຽງດາ. ເຮົາຮຽນຢູ່ໃນເມືອງນ້ອຍແຫຼະ ເລີຍເມືອງນ້ອຍໄປໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຊຽງດາເດ້.
ຢ່າອ້ອແອ.
ໂອ້ຍ ມັນຮ້ອນນີ້.
ພັດລົມກໍເປີດແນ່. ເອົາມາເບິ່ງ ເອົາມາເບິ່ງດີໆແມ. ນີ້ ອ້ອແອ ອ້ອແອຢູ່. ອີກ ຂ້ອຍຈະເບົາເດີ.
ເຮັດໄປໃສເລີຍ ບໍ່? ລັດ. ຄຽດ ຄຽດ ພີ່ນ້ອງ ຄຽດ.
นี่แหละพี่น้องก็คือ มาแกล้งลินๆซื่อๆเนาะตามคำขอเนาะ ก็บ่มีหยังมากมายเนาะก็คือว่า บ่มีบ่อนไปหั้นนะก็เลยว่าลองแกล้งลองเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเครียดหลายส่ำใดหั้นนะ <laughs> ออกไปแล้วอยากหายแล้วพี่น้อง ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่า เนาะ ไผแชตมาวะผู้สาวแชตมาอีหลีติ ผู้สาวแชตมาอีหลีพี่น้อง เอาไปเอามาผู้สาวแชตมาอีหลีติเนาะ นี่แหละเนาะพี่น้องก็คือ น้องเพิ่นก็เครียดแล้วเนาะเพิ่นออกไปเลย เพราะว่า เอ้า ผู้สาวแชตมาเลยตินี่ เออ มานตัวนี่พี่น้องเอาเลยพี่น้องก็คลิปนี้ก็มาแกล้งเนาะบ่ว่าเพิ่นสิเครียดส่ำใดเนาะก็ คือเว้าหั้นแหละเนาะจั่งซี้ อิหยังจะเป็นนี่ ฮะ บ่ เจ้าเป็นอิหยังหยุด
อย่าซูน โอ้ย
เฮ้ยช่วยได้ได้ ช่วยได้ได้
ไปสู้โทรศัพท์กู ไป
<laughs> โทรศัพท์ใช้เลย อ้าวหมอ
อย่ามาโทษ อย่ามายุ่ง
<laughs> อิหยังจะเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้ บ่ หึ จะเป็นหยัง
ไปแชทไปโทรพูด
<laughs> ขอถ่ายคลิป แชทแม่ยังขอถ่ายคลิป <laughs> พูนกล่องพูน อยู่ในกล่องพู
อืม อืม
ก็ FC บอกให้แกล้งเจ้า
อืม อืมเจ็บ
อ้าวแพงก่อนนะ
อืม อืมโอ้ยเครียด
เขียดหายัง FC บอกให้แกล้งผู้
อืม
จะเขียนให้ FC
อืม
มาไม่เลย
อืม นับนี้โด ไปอยู่น้ำ FC อยู่พูด
ก็คือบอกให้เก่งเนาะ นี่เลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องก็
อ๋อ
แสดงอำนาจพาจารย์เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ คลิปต่อไปพี่น้องอยากให้เฮ็ดหยัง ก็เม่นบอกได้พี่น้อง
ที่ไผที่ลาวเด้อ
ที่ให้พี่น้องยัง FC เอาให้เก่งเช่าแล้ววันนี้บ่เก่งแล้วมัน
อืม
แล้วแพงเขาก็เหมือนกัน
โอ้เก่งได้ที่ของเอาดีเลย บอ
แพงเขาก่อน
อืม อืม บอ อืม
บายพี่น้องบายเอาบายบาย
นี่โด
FC เนี่ย
อืม เครียดแล้วบอ
บายนะ